สวัสดีครับ ถ้ากำลังฟังอยู่ตอนนี้เอ่ออาจจะเป็นเพราะว่าในใจมันไม่ค่อยสงบเท่าไหร่ใช่ไหมครับ อาจจะมีเรื่องบางอย่างวนๆอยู่ในหัว คิดซ้ำไปซ้ำมาแล้วก็รู้สึกเหนื่อย เหนื่อยแบบไม่มีสาเหตุเลย วันนี้เราไม่ได้จะมาบอกวิธีให้เลิกกังวลกันแบบหักดิบนะครับ เพราะเอาเข้าจริงประโยคนั้นมันไม่เคยช่วยอะไรเลย แต่จากข้อมูลที่เราได้มาเนาะ เราจะมาลองสำรวจไปด้วยกันครับว่า จะอยู่กับความกังวลนี้ยังไง โดยไม่ให้มันกลืนกินเราไปทั้งใจ
ใช่เลยค่ะ การคุยกันวันนี้เหมือนเรากำลังเปิดแผนที่ดูพื้นที่ในใจของเราเองเลยนะคะ เราจะสำรวจมันด้วยความเข้าใจ ไม่ใช่ด้วยการตัดสิน ไม่ได้จะมาหาว่าใครผิดใครถูก แต่จะมาทำความเข้าใจกลไกที่มันซับซ้อนข้างใน เพื่อที่เราจะ อืม จะสามารถสร้างพื้นที่ปลอดภัยเล็ก ๆ ให้กับหัวใจของเราได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ
ฟังดูดีมากเลยครับ เพราะเวลาที่ผมรู้สึกกังวล มันเหมือนมีหมอกหนาๆอยู่ในหัวไปหมดเลย มองอะไรไม่ชัดเจน ผมเลยไม่เคยหยุดคิดเลยว่า จริง ๆ แล้วไอ้ความรู้สึกใหญ่ ๆ ที่เราเรียกว่าความกังวลเนี่ย ตามหลักจิตวิทยาแล้วมันคืออะไรกันแน่ครับ ในข้อมูลที่เรามีเขาอธิบายเรื่องนี้ไว้น่าสนใจมากเลย
น่าสนใจจริง ๆ ค่ะ เพราะโดยพื้นฐานแล้ว ความกังวลไม่ใช่ศัตรู ไม่ใช่ข้อบกพร่องทางนิสัยของเรา แต่มันคือระบบป้องกันตัวเองของสมองค่ะ ลองนึกภาพตามนะคะว่ามันเป็นเหมือนสัญญาณเตือนภัยที่ธรรมชาติติดตั้งมาให้เราตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษเลย เป็นนกลไกที่ถูกออกแบบมาเพื่อช่วยให้เรารอดชีวิต หน้าที่หลักของมันก็คือการคิดล่วงหน้าเพื่อความอยู่รอด คอยสแกนหาอันตรายที่อาจจะเกิดขึ้นในอนาคต
อ๋อ เหมือนเป็นยามที่คอยเฝ้าระวังให้เราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยสินะครับ แต่แต่ประเด็นคือ ยามคนนี้ดูจะขยันเกินไปหน่อยในโลกยุคใหม่
ขยันเกินไปมากเลยค่ะ หัวเราะเบาๆ นั่นคือจุดอ่อนที่สำคัญที่แหล่งข้อมูลชี้ให้เห็นเลย คือสมองส่วนดั้งเดิมที่ควบคุมความกลัวของเราหรือที่เรียกว่าอะมิกดาลาเนี่ย เออมันแยกไม่ค่อยออกค่ะ ระหว่างอันตรายถึงชีวิตจริง ๆ อย่างเช่นมีเสือวิ่งไล่เรา กับความคิดที่ยังไม่เกิดขึ้นที่เป็นแค่ภาพในหัว อย่างเช่นความคิดว่าเราอาจจะ present งานพลาดในสัปดาห์หน้า สำหรับสมองส่วนนี้แล้วสองอย่างนี้มันกระตุ้นปฏิกิริยาทางร่างกายได้ใกล้เคียงกันมากเลย
เข้าใจเลยครับ พอเป็นแบบนี้สมองเราเลยเหมือนติดอยู่ในโหมดเตรียมพร้อมรบตลอดเวลา ทั้งที่สงครามส่วนใหญ่มันเกิดขึ้นแค่ในความคิดของเราเอง ซึ่งมันมักจะมาในรูปแบบประโยคที่คุ้นหูมากๆเลยใช่ไหมครับ ที่วนอยู่ในหัวเรา
ใช่เลยค่ะ มันคือบทสนทนาภายในที่เราคุ้นเคยกันดี เป็นประโยคที่มักจะขึ้นต้นด้วยคำว่า ถ้าเกิดล่ะ เช่น ถ้าเกิดทำไม่สำเร็จล่ะ ถ้าเกิดทุกคนผิดหวังในตัวฉันล่ะ ถ้าเกิดอนาคตมันไม่เป็นอย่างที่คิดไว้ล่ะ ประโยคพวกนี้มีพลังมหาศาลเลยนะคะ ในการดึงเราออกจากปัจจุบัน ไปสู่โลกอนาคตที่เต็มไปด้วยสถานการณ์เลวร้ายนับพันรูปแบบที่ยังไม่เกิดขึ้นจริง
แล้วที่แย่คือ ถึงแม้เราจะรู้ตัวนะว่ามันเป็นแค่ความคิด แต่ความรู้สึกที่เกิดขึ้นมันจริงมาก หัวใจเต้นเร็ว มือเย็น เหงื่อออก มันเหมือนร่างกายเราเชื่อไปแล้วว่า เรื่องร้ายๆนั้นเกิดขึ้นแล้วจริง ๆ
ถูกต้องค่ะ เพราะสมองหลั่งฮอร์โมนความเครียดออกมาจริง ๆ ทั้งคอร์ติซอล ทั้งอะดรีนาลีน ซึ่งทั้งหมดนี้นำเราไปสู่ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดข้อหนึ่งที่เราต้องคอยย้ำเตือนตัวเองอยู่เสมอเลยก็คือ ความกังวลคือความคิด ไม่ใช่ความจริง มันเป็นแค่สัญญาณเตือนภัยที่อาจจะดังผิดเวลา ไม่ใช่คำทำนายอนาคตที่แม่นยำค่ะ
พอฟังแบบนี้แล้วมันทำให้ผมนึกถึงสัญชาตญาณแรกของตัวเองเลยครับ เวลาที่ความคิดพวกนี้มันเริ่มดังขึ้นมา สิ่งแรกที่ผมทำคือการต่อสู้กับมัน บอกตัวเองว่าหยุดคิดได้แล้ว อย่าไปคิดเรื่องนั้นสิ พยายามผลักมันออกไปสุดแรง เหมือนมันเป็นศัตรูที่ต้องกำจัดให้สิ้นซาก
และนั่นคือจุดที่คนส่วนใหญ่ตกลงไปในกับดักทางจิตวิทยาที่ทรงพลังมากค่ะ ในแหล่งข้อมูลเขาเรียกมันว่า paradoxical effect หรือผลกระทบที่ย้อนแย้ง ลองนึกภาพตามง่ายๆนะคะ ถ้าตอนนี้ดิฉันบอกว่า ห้ามคิดถึงช้างสีชมพูเด็ดขาด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น ห้ามมีภาพช้างสีชมพูในหัวเด็ดขาด
ไม่ทันแล้วครับ ตอนนี้มีช้างสีชมพูตัวใหญ่มาก ยืนอยู่กลางห้องในจินตนาการผมเรียบร้อยแล้ว
เห็นไหมคะ สมองของเราไม่ทำงานด้วยการปฏิเสธหรือการผลักไส ยิ่งเราสั่งห้าม ยิ่งเราพยายามกดความคิดบางอย่างเอาไว้ ความคิดนั้นจะยิ่งมีพลังและเด่นชัดขึ้นมาในใจเรา มันเหมือนการพยายามกดลูกบอลชายหาดให้จมลงไปใต้น้ำ ยิ่งเราออกแรงกดมันลงไปมากเท่าไหร่ พอเราเผลอปล่อยมือ มันก็จะยิ่งดีดกลับขึ้นมาแรงกว่าเดิม
โอ้โห นี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญมากเลยนะเนี่ย เพราะมันหมายความว่าวิธีที่พวกเราส่วนใหญ่ใช้จัดการกับความกังวลมาตลอดชีวิต คือการพยายามเอาชนะมัน จริง ๆ แล้วกลับยิ่งไปเติมเชื้อไฟให้มันลุกโชนขึ้นทำให้เรารู้สึกพ่ายแพ้และเหนื่อยล้ากว่าเดิม
ถูกต้องค่ะ การต่อสู้กับความคิดก็เหมือนการลงไปเล่นมวยปล้ำในบ่อโคลน สุดท้ายเราก็เปื้อนโคลนไปทั้งตัวอยู่ดี
โอเค ผมยอมรับเลยว่าแนวคิดนี้มันสวนทางกับความรู้สึกมาก ๆ เลยนะ คือถ้าเราไม่สู้กับมัน แล้วเราจะทำยังไงล่ะครับ ปล่อยให้มันครอบงำเราไปเลยเหรอ มันรู้สึกเหมือนการยอมแพ้ยังไงก็ไม่รู้
เป็นคำถามที่ดีมากค่ะ และนี่คือความเข้าใจผิดที่พบบ่อยที่สุดเลย การไม่ต่อสู้ไม่ได้หมายถึงการยอมจำนนนะคะ แหล่งข้อมูลของเราให้ข้อสรุปที่พลิกมุมมองเลยว่า วิธีจัดการกับความกังวลที่ได้ผลที่สุด ไม่ใช่การเอาชนะ แต่คือการเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่เรามีต่อมันต่างหากค่ะ
เปลี่ยนความสัมพันธ์ ไม่ใช่การกำจัด แต่คือการปรับมุมมองที่เรามีต่อมันอย่างนั้นแหละครับ น่าสนใจมาก งั้นเราจะเริ่มเปลี่ยนความสัมพันธ์ที่ว่านี้ได้ยังไงบ้างครับ มีวิธีที่เป็นรูปธรรมไหม
มีค่ะ ในข้อมูลที่เรามีได้แนะนำสามเทคนิคที่จับต้องได้และนำไปฝึกฝนได้จริง ซึ่งมันจะค่อยๆ เปลี่ยนจากความสัมพันธ์แบบคู่ต่อสู้ ไปเป็นแบบผู้สังเกตการณ์ที่ใจดีมากขึ้น
โอเคครับ มาเริ่มกันที่เทคนิคแรกเลย เขาบอกว่าให้ตั้งชื่อให้ความกังวล อันนี้ผมยอมรับเลยว่าตอนอ่านครั้งแรกรู้สึกว่ามันแปลกๆนิดหน่อยนะ ปกติเราจะพูดว่าฉันเป็นคนขี้กังวล ซึ่งมันเหมือนเอาตัวตนของเราไปหลอมรวมกับความกังวลนั้นเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย แต่แหล่งข้อมูลแนะนำให้เราลองเปลี่ยนวิธีพูดกับตัวเองใหม่
ใช่ค่ะ ลองเปลี่ยนจากฉันเป็นคนขี้กังวลเป็น อ๋อ คุณความกังวลแวะมาเยี่ยมอีกแล้วนะ หรือตอนนี้เรื่องเล่าเก่าๆในหัวกำลังทำงานอยู่ การตั้งชื่อเล่นให้มันไม่ว่าจะชื่ออะไรก็ตาม มันมีผลทางจิตวิทยาที่ลึกซึ้งกว่าที่คิดนะคะ สิ่งที่เรากำลังทำคือการแยกตัวเราออกจากความคิด หรือที่เรียกว่า defusion เราไม่ได้บอกว่ามันไม่มีอยู่จริง แต่เรากำลังบอกว่าความคิดนั้นไม่ใช่ทั้งหมดของตัวเรา เราคือผู้สังเกตไม่ใช่ตัวความคิดนั้นค่ะ
เหมือนเป็นการสร้างระยะห่างขึ้นมาหนึ่งก้าวสินะครับ แทนที่จะจมอยู่ในพายุ เราถอยออกมามองดูพายุจากที่ปลอดภัย
ถูกต้องเลยค่ะ และสิ่งที่น่าทึ่งที่เกิดขึ้นในสมองตอนที่เราทำแบบนี้ก็คือ ส่วนของสมองที่ทำหน้าที่ในการตั้งชื่อ หรือติดป้ายให้กับสิ่งต่างๆ คือสมองส่วนหน้าหรือ prefrontal cortex ซึ่งเป็นสมองส่วนที่ใช้เหตุผล การวางแผนและการควบคุมอารมณ์ แต่เวลาที่เราตื่นตระหนกมากๆ สมองส่วนนี้มักจะถูกสมองส่วนอารมณ์เข้ายึดครองและทำงานได้ไม่เต็มที่ ดังนั้น การที่เราจงใจตั้งชื่อให้กับความรู้สึกของเรา มันจึงเป็นการบังคับให้สมองส่วนเหตุผลกลับมาทำงานอีกครั้ง เหมือนการเปิดสวิตช์ไฟให้ห้องที่เคยมืดมิดค่ะ
สุดยอดเลย นี่คือคำอธิบายที่ทำให้ผมเข้าใจเลยว่าทำไมเทคนิคง่าย ๆ แบบนี้ถึงได้ผล มันไม่ใช่แค่การเล่นกับคำพูด แต่เป็นการใช้คำพูดเพื่อไปกระตุ้นการทำงานของสมองส่วนที่ช่วยให้เราสงบลงโดยตรง โอเค งั้นพอเราตั้งชื่อให้มันได้แล้ว แต่คุณความกังวลยังไม่ยอมกลับบ้านง่ายๆแหละครับ ถ้ามันยังส่งเสียงดังอยู่ในหัว เราจะทำยังไงต่อ
ค่ะ คือถามคำถามเพื่อดึงสติกลับสู่ปัจจุบัน เมื่อเราสร้างระยะห่างได้แล้ว ขั้นต่อไปคือการใช้คำถามที่อ่อนโยน เพื่อตรวจสอบความเป็นจริงนะคะ ไม่ใช่การซักฟอกหรือตัดสินตัวเองนะคะ
คำถามที่อ่อนโยน มีตัวอย่างไหมครับว่าควรถามตัวเองว่าอะไรบ้าง
คำถามแรกที่ทรงพลังมากคือ ในวินาทีนี้ ตอนนี้เลยมีอันตรายจริง ๆ เกิดขึ้นกับร่างกายของฉันไหม หรือนี่เป็นแค่ภาพในหัว คำถามนี้จะช่วยดึงเราออกมาจากโลกอนาคตที่น่ากลัว กลับมาสู่ความเป็นจริงของปัจจุบันขณะ ให้เราลองสแกนดูรอบๆตัวจริง ๆ ว่า มีอะไรที่เป็นภัยคุกคามเราอยู่ตรงหน้าหรือไม่ ส่วนใหญ่มักจะพบว่าไม่มีเลยค่ะ
ผมชอบคำถามนี้มากเลย มันเหมือนเป็นการเช็คความจริงแบบง่ายๆ แล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งในข้อมูลที่ผมว่ามันช่วยได้มากเลยนะ โดยเฉพาะเวลาที่รู้สึกว่าทุกอย่างมันควบคุมไม่ได้ไปหมดเลย คือการถามตัวเองว่า ในตอนนี้มีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ฉันควบคุมได้บ้าง
ใช่ค่ะ คำถามนี้สำคัญมาก เพราะความกังวลมักจะทำให้เรารู้สึกหมดหนทางและไร้อำนาจ การมองหาสิ่งที่เราควบคุมได้ ไม่ว่ามันจะเล็กน้อยแค่ไหนก็ตาม จะช่วยดึงความรู้สึกมีอำนาจกลับมาที่เราได้ค่ะ มันอาจจะเป็นแค่การลุกไปชงชาอุ่นๆสักแก้ว การจัดระเบียบของสามอย่างบนโต๊ะทำงาน หรือแม้แต่การตัดสินใจว่าจะหายใจเข้าลึกๆหนึ่งครั้ง สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือการทอดสมอเรือของจิตใจลงในปัจจุบันขณะ ในขณะที่พายุแห่งความกังวลกำลังพยายามพัดเราไปสู่อนาคตที่ไม่แน่นอน
พอทำสองอย่างนี้แล้ว ทั้งการตั้งชื่อและการถามคำถาม ผมว่าใจมันก็น่าจะเริ่มสงบลงบ้างแล้ว แต่บางทีร่างกายมันยังไม่หายเลยครับ หัวใจยังเต้นแรงอยู่ มือยังเย็นๆอยู่เลย
แน่นอนค่ะ เพราะร่างกายกับจิตใจเชื่อมต่อกันอย่างลึกซึ้ง บางครั้งร่างกายก็ตอบสนองเร็วกว่าที่เราจะทันได้คิดด้วยซ้ำ และนี่คือที่มาของเทคนิคที่ สาม ค่ะ ใช้ร่างกายช่วยใจ แทนที่เราจะพยายามใช้ความคิดไปเปลี่ยนความคิดอย่างเดียว เราจะใช้เครื่องมือที่ทรงพลังที่สุดที่เรามีติดตัวตลอดเวลา นั่นคือลมหายใจของเราค่ะ
เทคนิคการหายใจที่แหล่งข้อมูลแนะนำนี่ดูเหมือนจะเฉพาะเจาะจงมากเลยนะครับ คือให้หายใจเข้าทางจมูกช้าๆ นับในใจ หนึ่งถึงสี่ จากนั้นให้กลั้นหายใจไว้นิดนึง นับ หนึ่งถึงสอง แล้วค่อยๆ ผ่อนลมหายใจออกทางปากยาวๆ ยาวๆ นับ หนึ่งถึงหก
ความลับมันอยู่ที่ลมหายใจออกที่ยาวกว่าลมหายใจเข้าเนี่ยแหละค่ะ การที่เราจงใจหายใจออกให้ยาวขึ้น เป็นการส่งสัญญาณโดยตรงไปกระตุ้นระบบประสาทพาราซิมพาเทติก ซึ่งเป็นเหมือนสวิตช์ปิดโหมดฉุกเฉินของร่างกาย มันจะบอกร่างกายให้เข้าสู่โหมดพักและผ่อนคลาย แหล่งข้อมูลระบุว่า แค่เราทำแบบนี้ต่อเนื่องกันสัก หนึ่งถึงสอง นาที ร่างกายของเราจะเริ่มส่งสัญญาณกลับไปที่สมองว่า ทุกอย่างปลอดภัยแล้วนะ ไม่ต้องตื่นตระหนกแล้ว มันคือการใช้กายภาพเข้าไปปรับเคมีในสมองโดยตรงเลยค่ะ เป็นวิธีที่เร็วและได้ผลอย่างน่าทึ่ง
พอฟังทั้ง สาม เทคนิคแล้วผมรู้สึกว่ามันมีธีมร่วมกันอยู่อย่างหนึ่งนะ คือมันไม่ใช่การต่อสู้ แต่เป็นการยอมรับ การสร้างระยะห่าง และการกลับมาอยู่กับปัจจุบัน ซึ่งมันนำผมไปสู่ประเด็นสุดท้ายที่ผมคิดว่าน่าจะทรงพลังที่สุดในข้อมูลชุดนี้เลยครับ เขาระบุว่าสิ่งที่ทำให้ความกังวลมันกัดกินใจเราได้มากที่สุด ไม่ใช่ตัวความคิดกังวลเอง แต่คือการตัดสินและโทษตัวเองที่กังวล
ถูกต้องค่ะ มันคือลูกศรดอกที่สอง ลูกศรดอกแรกคือความกังวลที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ ซึ่งก็เจ็บปวดอยู่แล้ว แต่ลูกศรดอกที่สองที่เรามักจะยิงซ้ำเติมตัวเอง คือเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในหัวที่ตามมาว่า ทำไมฉันอ่อนแอแบบนี้ คนอื่นเขาไม่เห็นเป็นแบบนี้เลย ทำไมคิดมากไม่เลิกสักที เสียงนี้ล่ะค่ะ ที่เป็นเหมือนการราดน้ำมันลงบนกองไฟของความกังวล
ใช่เลยครับ มันทำให้เราเหนื่อยเป็นสองเท่า คือต้องรับมือกับความกังวล และยังต้องมารับมือกับความรู้สึกผิดที่ตัวเองเป็นคนแบบนี้อีก ซึ่งแหล่งข้อมูลก็เสนอวิธีปรับมุมมองที่อ่อนโยนมากๆเลย คือให้ลองเปลี่ยนประโยคที่เราพูดกับตัวเอง
ใช่ค่ะ ลองเปลี่ยนจากความคิดที่ว่า ฉันอ่อนแอจังทำไมถึงหยุดคิดไม่ได้ เป็นการพูดกับตัวเองด้วยความเข้าใจว่า อ๋อ สมองของฉันกำลังพยายามอย่างหนักที่จะปกป้องฉันในแบบที่มันรู้จัก หรือไม่แปลกหรอกที่จะรู้สึกแบบนี้ เพราะเรื่องนี้มันสำคัญกับฉันมาก มันเป็นการเปลี่ยนจากมุมมองของการตัดสิน ไปสู่มุมมองของความเข้าอกเข้าใจในความตั้งใจดีที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังความกังวลนั้นค่ะ
การมองว่าความกังวลคือความพยายามที่จะปกป้องเรา แม้ว่ามันจะเป็นวิธีที่เงอะงะ และทำให้เราเหนื่อยไปหน่อยก็ตาม มันเปลี่ยนทุกอย่างเลยนะ มันทำให้เราเลิกรบกับตัวเอง
ค่ะ และนั่นนำไปสู่บทสรุปที่สวยงามและสำคัญที่สุดในข้อมูลชุดนี้เลยค่ะว่า ความอ่อนโยนกับตัวเอง คือยาที่ดีที่สุดของใจที่กังวล การเยียวยาไม่ได้เริ่มต้นจากแข็งแกร่งขึ้น แต่เริ่มต้นจากการใจดีกับตัวเองให้เป็นก่อน
หลังจากที่เราได้สำรวจกันมาทั้งหมดนี้ ถ้าใครที่กำลังฟังอยู่แล้วยังรู้สึกกังวลอยู่ ไม่เป็นไรเลยนะครับ มันเป็นเรื่องปกติมาก
ไม่เป็นไรจริง ๆ ค่ะ การเรียนรู้ทักษะพวกนี้เหมือนการฝึกกล้ามเนื้อ มันต้องใช้เวลาและความสม่ำเสมอ
ๆ ผมชอบประโยคหนึ่งจากแหล่งข้อมูลมากเลยครับ เขาบอกว่าการที่เรากังวล ไม่ได้แปลว่าเราอ่อนแอหรือมีอะไรผิดปกติ แต่มันแปลว่า เราเป็นมนุษย์ที่มีหัวใจ มีความหวัง และกลัวที่จะสูญเสียสิ่งเหล่านั้นไป ความกังวลคืออีกด้านหนึ่งของความรักและความใส่ใจนั่นเอง
ดังนั้นคืนนี้หรือในขณะนี้ไม่จำเป็นต้องพยายามแก้ไขทุกอย่างให้ได้นะคะ บางครั้งสิ่งที่ดีที่สุดที่เราทำให้ตัวเองได้ก็แค่การพักใจ อนุญาตให้ตัวเองได้รู้สึกในสิ่งที่รู้สึก และกลับมาอยู่กับลมหายใจตรงนี้ แค่หนึ่งลมหายใจเข้าหนึ่งลมหายใจออก แค่นั้นก็เพียงพอแล้วค่ะ
ขอบคุณที่ร่วมเดินทางและดูแลใจตัวเองมาด้วยกันจนถึงตอนนี้นะครับ
และก่อนจะจากกันไป ดิฉันอยากจะทิ้งท้ายด้วยคำถามชวนคิดที่ต่อยอดจากสิ่งที่เราคุยกันในวันนี้ เพื่อให้ได้ลองนำไปสำรวจต่อด้วยตัวเองดูนะคะ เมื่อเราเรียนรู้ที่จะให้ความกังวล เป็นเพียงผู้มาเยี่ยม ที่แวะมาแล้วก็ไป แทนที่จะเชื่อว่าเราเป็นสิ่งนั้นทั้งหมด เราอาจจะค้นพบพื้นที่ว่างในใจสำหรับอะไรได้บ้าง